การสร้างองค์กรให้ประสบความสำเร็จนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย สิ่งที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งก็คือการเลือกคนที่ใช่มาร่วมงาน เพราะบุคคลคือหัวใจสำคัญที่จะขับเคลื่อนองค์กรไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ วันนี้เราจะมาดูเทคนิคการเลือกคนเข้าทำงาน จาก CEO ระดับตำนานที่ประสบความสำเร็จระดับโลกกันครับ เลือกคนที่มี passion Steve Jobs จากบริษัท Apple เราไม่ได้จ้างคนเก่งมาบอกพวกเขาว่าต้องทำอะไร แต่เราจ้างคนเก่งมาเพื่อให้พวกเขาบอกเราว่าต้องทำอะไร นี่คือปรัชญาการเลือกคนของเขา ที่ให้ความสำคัญกับ passion หรือความหลงไหลที่มีในงานมากกว่าแค่ความเก่ง สิ่งที่เขามองหาก็คือความหลงไหลในผลิตภัณฑ์อย่างแท้จริง เขาต้องการคนที่มีความกระหายที่จะสร้างสิ่งที่ยอดเยี่ยม กล้าที่จะคิดต่างและท้าทายสิ่งเดิมๆ ในการสัมภาษณ์งาน เขามักจะถามคำถามที่ท้าทายเพื่อดูว่าผู้สมัครมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถแก้ปัญหาได้อย่างไร เขาเชื่อว่าคนที่มี passion จะสามารถสร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงโลกได้ เลือกคนที่มีความซื่อสัตย์ Warren Buffett จาก Berkshire Hathaway Warren Buffett ยึดหลักการที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังในการเลือกคน โดยเน้น สาม คุณสมบัติสำคัญ ก็คือ หนึ่ง ความซื่อสัตย์ สอง ความฉลาด และ สาม พลังในการทำงาน อย่างไรก็ตาม ขอให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์เป็นอันดับแรก เพราะปราศจากสิ่งนี้ คุณสมบัติอื่นๆอาจจะนำพาความเสียหายมากกว่าประโยชน์ ด้วยหลักการนี้ เขาจึงสามารถสร้างทีมผู้บริหารที่เชื่อถือได้ และนำพา Berkshire Hathaway เติบโตอย่างมั่นคงตลอดมาหลายทศวรรษที่ผ่านมา เลือกคนที่มี growth mindset โดย Satya Nadella จาก Microsoft Satya Nadella ปฏิวัติวัฒนธรรมของ Microsoft โดยการเลือกคนที่มี growth mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต เขามองหาบุคคลที่พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลา และไม่ยึดติดกับความสำเร็จในอดีต เขาเชื่อว่าในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การมี growth mindset ก็คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ เขาต้องการคนที่มองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ และพร้อมที่จะปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของโลก ภายใต้การนำของเขา Microsoft จึงเปลี่ยนจากองค์กรที่ยึดติดกับความสำเร็จในอดีต มาเป็นองค์กรที่มีวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ เลือกคนที่ดีกว่าเดิม โดยเจฟ เบซอส จาก Amazon เจฟ เบซอส สร้างวัฒนธรรมที่เรียกว่า Bar Raiser ที่เน้นการยกระดับมาตรฐานอย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดว่าผู้สมัครต้องเก่งกว่าพนักงานปัจจุบัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในระดับเดียวกัน นี่เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ Amazon รักษามาตรฐานคุณภาพของทีมไว้ได้อย่างต่อเนื่อง เขามักจะมองหาคนที่มีความสามารถที่จะช่วยยกระดับทีม มีความทะเยอทะยาน และพร้อมที่จะท้าทายตัวเอง นอกจากนี้ ผู้สมัครต้องเข้าใจ และสามารถขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ขององค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการนี้ทำให้ Amazon สามารถรักษาวัฒนธรรมของการสร้างนวัตกรรม และการมุ่งเน้นลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง เลือกคนที่มีค่านิยมตรงกัน Reed Hastings จาก Netflix Reed Hastings ใช้ Netflix Culture Deck เป็นเครื่องมือสำคัญในการคัดเลือกคน โดยระบุค่านิยมหลักของ Netflix ไว้อย่างชัดเจน เช่น การตัดสินใจอย่างมีวิจารณญาณ การสื่อสารแบบตรงไปตรงมา และความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ ในการสัมภาษณ์ เขามักจะถามคำถามที่สะท้อนค่านิยมเหล่านี้ เพื่อดูว่าผู้สมัครเหมาะกับวัฒนธรรม Freedom and Responsibility ของ Netflix หรือไม่ วิธีนี้ช่วยให้ทั้งบริษัทและผู้สมัครเข้าใจตรงกันตั้งแต่แรกว่า วัฒนธรรมการทำงานที่นี่ต้องการคนที่ชอบอิสระในการตัดสินใจ และพร้อมรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ เลือกคนที่จะทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น เชอริล แซนเบิร์ก จาก Facebook หรือ Meta เชอริล แซนเบิร์ก มีหลักการที่ว่า Only hire people who are better than you เธอเชื่อว่าผู้นำที่ดีต้องไม่กลัวที่จะจ้างคนที่เก่งกว่าตัวเอง เธอมีเทคนิคในการสัมภาษณ์ที่เน้นการถามคำถามเชิงสถานการณ์ เพื่อดูว่าผู้สมัครมีวิธีคิดและแก้ปัญหาอย่างไร นอกจากนี้ เธอยังให้ความสำคัญกับการสร้างทีมที่หลากหลาย โดยมองหาคนที่มีมุมมองและประสบการณ์ที่แตกต่างกัน เพื่อสร้างนวัตกรรมและการเติบโตที่ยั่งยืน เลือกคนที่กล้าที่จะท้าทายความคิด Elon Musk จาก Tesla หรือ SpaceX Elon Musk มีเทคนิคในการสัมภาษณ์ที่โดดเด่นด้วยการถามปัญหาเชิงตรรกะ และการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน เขามักจะถามคำถามอย่างเช่น ปัญหาที่ยากที่สุดที่คุณเคยแก้ไขคืออะไร เพื่อดูกระบวนการคิดและวิธีการแก้ปัญหา โดยเขาเชื่อว่าประวัติการศึกษาไม่สำคัญเท่ากับความสามารถจริง เขาจึงมองหาคนที่มีความสามารถในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนและกล้าที่จะคิดนอกกรอบ โดยเฉพาะในบริษัทอย่าง SpaceX และ Tesla ที่ต้องการนวัตกรรมระดับสูง เลือกคนด้วยการทดลองงานจริง ZhangYiming หรือ ByteDance TikTok ZhangYiming มีแนวคิดที่แตกต่างในการคัดเลือกคน เขาใช้ระบบ Project Based Hiring โดยให้ผู้สมัครทำโปรเจกต์จริงกับทีม ก่อนการตัดสินใจจ้างงาน วิธีการนี้ช่วยให้เห็นทั้งทักษะการทำงาน การทำงานเป็นทีม และการปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมองค์กร เขาเชื่อว่าการทดลองงานจริงเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการประเมินว่าผู้สมัครจะสร้างผลงานและเติบโตไปกับองค์กรได้จริงหรือไม่ วิธีการนี้แม้จะใช้เวลามากกว่า แต่ช่วยลดความเสี่ยงในการจ้างงานผิดคน และสร้างทีมที่แข็งแกร่ง ถ้าดูจากเทคนิคของ CEO ทั้งหมดเหล่านี้ มีอยู่อย่างหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือพวกเขาไม่ได้มองแค่เรื่องของความเก่งแต่อย่างเดียว แต่มองหาคนที่จะมาเติมเต็มและเติบโตไปกับองค์กรได้ ถ้าคุณกำลังมองหาคนเข้าทีม ลองดูนะครับว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับทีมคุณ จะเป็นเรื่องความคิดสร้างสรรค์ ความซื่อสัตย์ หรือความกล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ ถ้าหากคุณกำลังหางานใหม่ ลองถามตัวเอง ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณหลงไหล และหาบริษัทที่มีความเชื่อตรงกับคุณ เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการทำงานที่มีความสุข และประสบความสำเร็จ